สวัสดีครับ รีวิวรถ1นาทีโดยรถบ้านสุขุมวิทวันนี้ขอเสนอ Mercedes-Benz E-Class นะครับ คันนี้เป็น W212 Minor Change นะครับ เป็นตัว Daylight ตรงแล้ว คันนี้เป็นรถของผมเอง ซื้อมาใช้เองนะครับ ไม่ได้ซื้อมาขาย ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ได้รถดีๆไปใช้ ยังไงก็ขาดทุนครับคันนี้ เพราะว่าผมถือว่าผมซื้อมาใช้เอง จบเท่าไหร่ได้ ทักมาได้เลยนะครับ ราคาไม่น่าเกลียดมากนี่ผมขายหมดนะครับ ได้รถสวยๆ สภาพดีๆไปใช้ ไม่เคยชนเลยครับคันนี้ สวยงามครับ มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานนะครับเบาะไฟฟ้าเต็มคัน เลขไมล์อยู่ที่140,000นะครับ ไมล์แท้ครับผม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวตามระยะทุกครั้งนะครับ รถขับมาทำงานรับส่งลูกเท่านั้นเอง จบตรงไหนได้ราคาคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ